เปิดด้วยเรื่องผัวผัวเมียเมียก่อนเลย
อ่าโบราณเขาก็เตือนทำไมไม่ฟัง
<laughs> เออ
เรื่องผัวเมียอย่าไปยุ่ง
มนุษย์ผัวจำไว้เมียเตือนอะไรให้ฟัง
อ้าวเหรอคะ
งานนี้เป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าขับรถอยู่ดีๆคุณเมียเนี่ยพยายามจะบอกแล้วเตือนแล้วว่าอันตรายนะ
ค่ะ
ขับอย่างนี้สิขับอย่างนั้นสิผัวบางคนก็บอกรำคาญเหมือนกันนะ
แล้วฟังไหมผัวฟังไหม
ผัวหลายคนไม่ค่อยฟังไงสิ
ค่ะ
งานนี้ก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ไปดูกันครับ
อืม
อุ้ยไหม้อะไรอ่ะ เธออย่าเข้าใกล้นะเหมือนไหม้รถอ่ะ เธอออกข้างนู้นเลยเผื่อมันระเบิด ไปเอาไม่เอาไปข้างนู้น
ไปไม่ได้
ตบไฟเลี้ยวสิคะ
เต็มเลย เขาก็
อุ้ยป๊าป๊าไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
เอ๊ะเอาเชื่อเถอะนะ ใจเย็นๆ
อุ้ยไม่รถแท็กซี่ ป๊าป๊าคันนี้เขาจะเบี่ยงให้เขาเบี่ยงหน่อย
เขาไม่เปิดไฟเขาจะไปทางไหน จะไปไม่ไปคันนี้
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าให้ไปไกลๆ
นั่นเป็นไงเห็นไหมเห็นไหม
เออ
ก็เตือนแล้วว่าอย่าไปป้าป้า
บอก ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากปลาเป็นปลาค่ะ
เออใช่ไหมล่ะเออคนบอกว่าจังหวะนี้มือเมียต้องไปแล้วนะ
นะคะ ต้องไปแล้วค่ะหยิบอะไรได้ปลาไปก่อนเลย
เขาบอกว่าฝั่ง
บอกเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
ฝั่งภรรยาก็เตือนน่ารักน่ารักตั้งแต่แรก่แล้วป้าคะเปิดไฟเลี้ยวสิคะ
ใช ก็หนูก็ดูแลทรงผัวก็อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน
เออใช่ไหม
อยากมีส่วนร่วม
มีการหันมาเถียงอีกบอกใจเย็นเชื่อพี่เชื่อพี่เออเป็นไงล่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกอันตรายนะคะจริงๆอย่างนี้อันตรายมากเพราะว่ารถมันกำลังแบบลุกไหม้อยู่อย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดปูมปามขึ้นมายังไง
ครับผม ใช่คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์แท็กซี่นะฮะเขาบอกว่าด้านหลังเหมือนจะติดแก๊สด้วย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไฟลุกมารถของโสเภณีนี้ก็ขับมาพอดี
อ๋อ ค่ะ
จังหวะคุณผู้หญิงบอกว่าออกขวาไปป้าออกขวาไป
อ่าให้ห่างๆจะได้ปลอดภัยไง
เออนะคนขับรถเนี่ยคุณสามีจะรู้อยู่แล้วว่ามี จี พี เอส รุ่นหนึ่งที่ปิดไม่ได้เด็ดขาด <laughs> ตำแหน่งข้างๆปิดก็ไม่ได้
<laughs> ทำไมคะพี่ตา <laughs> ค่ะ
พอในใจเฮือกหนึ่งนี้อารมณ์ในรถเปลี่ยนเลยนะ
อืม อา
เออนี่เขาบ่อกว่าให้ชิดขวาชิดขวาไปแต่ว่าก็ยังซ้ายอยู่ดีก็ปรากฏว่าบึ้มขึ้นมา
นั่นแหละ เอออันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ยเชื่อเมียชีวิตก็เจริญแล้ว
เออใช่ไหมเออคนก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าไอ้จังหวะที่ระเบิดบึ้มขึ้นมาเนี่ยถ้าฉันเป็นเมียนะมือต้องไปแล้ว
ค่ะ เออ ระเบิดเหมือนกันค่ะ
นี่นี่คอมเมนต์แรกบอกว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเชื่อเมียบ้างก็ได้
อืม เออเมียพูดเพราะมากเลยค่ะ
เออ เออ นี่จำไว้นะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมียจะแนะนำเราไปในทางที่ดีและปลอดภัยเสมอเมียพิมพ์แน่นอน
ไปเสมอ
เมียพิมพ์แน่นอน
เจ้าของคลิปเข้ามาเมนเองเลย
เออเนี่ยฮะงานนี้ก็เลยอ่ะยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แต่เขาก็บอกว่าเออฟังฟังกันบ้างก็ได้
เออนั่นแหละค่ะ อันตรายมาก
บางคนคอมเมนต์บอกมนุษย์ผัวก็ไม่รู้เป็นไรเมียบอกซ้ายจะต้องไปขวา เมียบอกขวาจะต้องไปซ้าย
ๆนั่นแหละค่ะเออ
มันก็เป็นแบบนี้แต่ถามว่ารักกันไหมรักกันมากแหละเอีอ
รักกันด
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง